มขออนุญาต หนึ่งสองสาม โอ้ ขออนุญาตนักแสดงยอดเยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณคนบ้าจริงครับโอ้โห ขอบคุณน้องๆพี่ๆนะและขอบคุณทุกท่านนะฮะอย่าลืมครับเสื้อ350ทีมงานของสหายสังคมนะเราอุดหนุนกันได้ นะครับขอบคุณผู้ใหญ่และช่วงนี้เรา
ไปกันได้
ทีมงานของศิษย์เอกท้าวมหาพรหมกันต่อครับขอบคุณครับครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล
นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรามาชมการแสดงหนึ่งรูปแบบการแสดงนะครับ ทีมงานศิษย์เอกท้าวมหาพรหม นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงโตโดดสาวดำเหมยครับในรูปแบบสากล นะครับ และการต่อตัวครับวันนี้ได้ชมนะครับรูปแบบโบราณโบราณครับโดยการสนับสนุนของท่านสกจิรเสกวัฒนมงคลครับ สกนิ่มนะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ นะครับ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจและมารอชมการแสดงในวันนี้นะครับความสิริมงคลขอมอบให้กับทุกท่านครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอนะครับท่านนะครับท่านประธานนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนรอแป๊บเดียวนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวเรามาชม และในวันพรุ่งนี้นะครับก็มาชมขบวนแห่เทิดพระเกียรตินะครับชมขบวนที่ยิ่งใหญ่นะครับของชาวฝั่งธนบุรีในเวลา 4 โมงเย็นจากใต้สะพานตลาดภูนะครับ ชมมังกรยาวที่สุดในเอเชียครับ และสิงโตนะครับหลายๆคณะชมการแสดงต่อตัว 5 หอนะครับในวันพรุ่งนี้ชมเองกอจากนครสวรรค์ครับ ในช่วงนี้ครับขอเสียงตบมือต้อนรับสกธีรเสกวัฒนมงคลครับหรือว่าสกนิ่มครับ และเฮียตีเอกชัยชมรมสองล้อผู้ใจบุญต้นหนูผู้ยากไร้ครับผม นะครับพร้อมทีมงานนะครับพอบึงสุพี่สุสำเร็จนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนในงานนี้นะครับชาวฝั่งธนบุรีทุกท่านนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระเจ้าตากสินมหาราชครับผม นะครับก็เดี๋ยว นะครับมาชมการแสดงกันนะครับ ขอบคุณยังพี่บอลออกไป นะครับ เดี๋ยว หาที่ให้ผู้ใหญ่นั่งด้วยนะครับ นะครับ ไปเอาเก้าอี้ฝั่งนู้นมาก่อนก็ได้นะครับหรือว่าตอนนี้มีแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเรามาชมการแสดงนะครับสาวดอกเหมยครับ ทีมงานศิษย์เอกท้าวมหาพรหมทีมงานนี้นะครับเคยผ่านการชิงแชมป์โลกนะครับที่เกนติ้งมาแล้ว นะครับ ผลงานการแสดงครับ รูปแบบสากลก็สุดยอดเช่นกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับเชิญครับ และในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีขบวนแห่จากนะครับจอมทอง 12 ครับอีกหนึ่งสายนะครับนะครับเชิญครับ นะครับก็ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ
อะไรอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ และวันนี้ครับเป็นหน้าที่ของ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับขอเสียงปรบมือ
ทีมงานของพี่มานะพอครับการแสดงถวายครับเทิดพระเกียรติ
อีกหนึ่งผลงานครับทางด้านสาวดอกเหมย เป็นระดับสิงโตโลกครับการพัฒนาสื่อสาร ในรูปแบบความมาตรฐานสิงโตไทย สรีระและความงดงาม
ครับ รูปแบบสากล
ความสามัคคีของคนไทยครับ ขอบคุณท่านสองครับจิรเสกวัฒนามงคลครับ เสียสีเอกชัยแซ่เจียวครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญกระหนุนทุกอย่างไร
พร้อมด้วยท่านผอ.ปืนครับ
กราบขอบพระคุณครับสิ่งดีๆครับวันนี้ พี่น้องของงานสิงโตหลั่งไหลกันมา ครับเถิดไทยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ตามแล้วเป็นยังไง
เสียงดีๆวันนี้ครับด้านนู้นเป็นเกียร์ของอินเตอร์ด้านนี้เป็น
พินลำซิ่ง
ขอบคุณพี่ชมคุณสำเร็จ
ที่บอลดอกแอนไนครับ
ขอบพระคุณครับขึ้นมาแล้ววันนี้ ลีลาราชสีห์แม่
ยอดเวทีชิงแชมป์โลก
ออกมา ผ่านโภชนาการพญาตัว ลีลาของพญาราชสีห์ครับ
เป็นยังไง
โอ้ย
ปรบมือดังๆศิษย์เอกเอามหาพงศ์
โอ้โห ครั้งนี้ นี่ครับแม่
อันนี้เหมือนสนามของทีมซิ่งมาเลเซีย
ส่วนมากเราจะเห็นทางด้านสนามนี้เป็นทางด้าน ทีมงาน
ชมครับทีมงานศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับการแสดงชุดแรก นะครับประเภทเสาดอกเหมยครับ
น้องโซดาแม่รออยู่ตรงนี้นะ นี่ครับรออยู่ วงเวียนใหญ่กว้างเลย ขอบพระคุณครับราชสีห์มงคลด้านวันนี้
ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณครับ
ครับ
ท่านสกรธีรสิงห์วัฒนมงคลครับ
ครับผม
เขาบอกว่าพื้นสิงโตของบ้านเรานั้น อดีตท่านเป็นสิงโตเก่า
ลูกชาวสวน
นี่ครับ ถือว่าความเป็นสิริมงคล กราบขอบพระคุณให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการวันนี้คนทั้งประเทศ
พระ
พวกเรามีผืนแผ่นดินอยู่ ต้องนึกถึง
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เว และกษัตริย์ผู้กู้ชาติไทย
วันนี้ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโตนี่ได้น้อยค่าไป
นะครับครับน้าอ๋อเล้งครับถ้าว่างเชิญนะครับน้าอ๋อเล้งครับผม
น้าอ๋อเล็กบอกเขาวิ่งรอบดูสมเด็จพระเจ้าตากอยู่
อ๋อไม่แหวก
ผมบอกมาแล้ว
ครับ
นี่ครับก็พิธีกรเยอะนะครับจะเป็นทางด้านพระแรมกัลยา
ถ้าสองแฉนะครับ
ทองใจเชิญยิ้มนะครับเราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่า
แบ่งกันไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โดนบนรถนะครับผมก็ต้องมาอยู่ตรงนี้กับทางด้าน
ดู
ฝันบางสแก
ดูครับทางด้านนี้ครับ
โอ้โห เฮ้ยแม่ดู ลีลาครับขยับตัว
วันนี้
ดูซ้ายขวาโอ้ย
โอ้ย ขึ้นสี่ทิศเลย
สี่ทิศครับโดดมา
มาแล้ว
นี่ครับส่งพละกำลังดี
ในรูปแบบแข่งขันที่แชมป์โลก
นี่ แม่ดูครับราชสีห์
มาแล้ววิ่ง
วันนี้จัดเต็ม
โอ้
โอ้โหดูให้ทันเตะแบบนี้มาแล้ว
นี่นะครับ
ถึงบนหัวทะยานตัวครับสองพี่น้องคู่นี้อันตราย
อีกหนึ่งทีมงานครับ
นี่ครับสิงห์เอกท้ามาหาผมมาแบบนี้เอาปีเพ่เตะล้อถ่วงไว้ชิงช้าสวรรค์มาเอา ออกเถินเดินอากาศมาเอาไปอีกแล้ว ทิ้งถ่วงล้อแบบนี้ค่ะเอาดูพลิกขากลับมา
ขอบคุณครับเสียงตบมือ
โอ้โห
อันนี้คือรายการแบบชิงแชมป์โลกนะขึ้นแบบนี้
สิเอกท้ามหาพรหมนั้น
ผ่านสนามครับ
เข้าสู่ระดับการชิงแชมป์โลกระดับสิงโตโลกมาแล้ว
สิงโตอินเตอร์
นี่ครับก็ถือว่าการพัฒนาและรูปแบบทางด้านการสร้างสรรค์
ครับผม
นี่ครับวันนี้ชอบไหมครับตบมือดังๆหน่อย
นี่แหละครับมาตรฐานของสิงโตไทยครับทีมงานสิบเอกท้าวมหาพรหม
เขาบอกหัวใจล้วนๆครับ
วันนี้มาแสดงถวายครับองค์พระเจ้าตากสินมหาราช
สิ่งดีๆครับกับการพัฒนารูปแบบของพญาราชสีห์บนเสาดอกเหมย
อันนี้แค่ภาคพื้น
นี่ครับ
เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวยังมีทางด้านการแสดงอีกมากมายครับผมวันนี้เขาบอกว่าจัดเต็มครับกับการเทิดพระเกียรติถวาย องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับผม
ของพี่น้องฝั่งธน
ก็ ดูครับทางด้านบนครับ
เอาโห
ให้การสนับสนุน
นี่ครับ เขียวๆสวยๆเดี๋ยวได้โจมอ่ะ กราบขอบพระคุณจริงๆครับ เรากำลังชมทีมงานของสิงห์เอกขาวมหาพรหมของมานาพงศ์พงจัดเต็มครับ ด้านโน้นแม่นี่ครับ
โอ้โหตอนนี้พญาราชสีห์ขึ้นมาทางด้านบนครับตาลายไปหมดเลย นะครับไม่รู้จะไปทางไหนดีครับ
ด้านนี้เราชมทางด้านสิงโต
ครับ
ด้านโน้นเครื่องเสียงติดตั้งกันอีกแล้วครับโอ้โห
คุณนะครับทำไมลากแก้วลากฝอยมันยาวมันอ่ะ
เอามันยังไงดูกันเฮ้ยเยอะไปหมดแล้วดู
ครับผมขอบพระคุณครับ
มันมีต่อยอดไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ขอบพระคุณครับ
นี่ครับเขาบอกความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องชาวฝั่งธน นี่ครับ ขอบพระคุณครับเฮียตีเอกชัยแสนเตียว
รางวัลมอบไปครับ
สิ่งดีๆแบบนี้ครับ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม นี่ครับ น้อมสักการะองค์สมเด็จ เห็นนาฬิกาเลยเว้ยเฮ้ยมันจะไกล คนนี้สุดยอดอยู่แล้ว
พี่ชัยสายบุญจริงๆ